หลักการง่ายๆทำให้จิตใจให้เข้มแข็งนะคะ อย่ากลัว ใจเท่านั้นค่ะใจสู้นะกายเราก็จะสู้ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างนะโควิดเนี่ยทำเราซะเจ็บปวดเลย ใครบอกว่าโควิดทำให้ชีวิตเปลี่ยนคิดใหม่ได้เลยนะคะ ไม่เปลี่ยนนะคะ ตอนแรกๆนี่เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ แล้วก็ตื่นตระหนกกันเรื่องโควิดมันมาแล้ววุ้ไม่กล้าออกไปไหนเลยนะคะ แต่ตอนนี้มีความชินแล้วนะเราต้องปรับตัวเข้ากับมันให้ได้นะอย่าอยู่แต่ในบ้านนะคะ ออกไปทำมาหากิน ออกไปทำธุระปะปังของเราตามปกติ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สวมแมสไปด้วยนะติดแมสไปด้วยนะ วันนี้ครูก็ ออกไปทำภารกิจนะแล้วก็มีแมสติดไปด้วยนะ ตอนแรกๆเราก็รู้สึกเซ็งใช่ไหมในชีวิตนะทีนี้พอเราปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์ เราจะรู้สึกว่าเราก็จะต้องดำเนินต่อไปเนาะชีวิตของเราเนาะอย่าไปกลัวอะไรค่ะ หลักการง่ายๆทำให้จิตใจให้เข้มแข็งนะคะ อย่ากลัวค่ะแล้วก็ออกไปทำมาหากินตามปกตินะอย่าเป็นคนที่คิดมากว่าเอ้ยทำไมเงินหมดไปกินเงินเก็บไปทุกวันทุกวัน นะบางคนใช้เงินที่เก็บไว้เผื่อว่าเหตุการณ์มันเป็นปกติแล้วเราจะได้ออกไปทำมาหากินนะก็เลยทำให้เงินหมดนะ แล้วก็เกิดเป็นโรคซึมเศร้ามีความเครียดก็ทำอะไรที่อาจจะไม่ได้คิดนะเกิดการฆ่าตัวตายกันก็หลายคน เพราะฉะนั้นครูอยากจะให้ทุกคนนั้นมีกำลังใจสู้ๆนะคะ อย่าท้อถอยนะ แล้วก็อย่าประมาทนะเงินเก็บหมดก็ช่างมันเราหาใหม่ นะเริ่มต้นใหม่นะคะ เราอาจจะหาความรู้นะคะ ทางออนไลน์ก็ได้ค้าขายทุกอย่างนะคะ พยายามลุกขึ้นมาสู้ใหม่ค่ะนะอย่ายึดติดกับตำแหน่งหน้าที่การงานหรือฐานะเงินทองเก่าๆนะคะ ในช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับการลงทุนนะ ให้เก็บเงินไว้นะคะ แล้วก็ใช้เงินอย่าประมาท ใจเท่านั้นค่ะใจสู้นะกายเราก็จะสู้นะอย่าท้อถอยนะคะ เมื่อใจท้อถอยร่างกายเราก็จะอ่อนแอด้วย อย่าทำใจให้อ่อนแอนะคะทำจิตใจให้เข้มแข็งให้แข็งแรง ใครที่คิดว่าตัวเองนั้นจิตใจเริ่มอ่อนแอ ลุกขึ้นมาใหม่ฮึดสู้ค่ะครูขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะทำจิตใจให้เข้มแข็งแล้วร่างกายของคุณก็จะเข้มแข็งด้วยค่ะ แล้วอย่าได้อายนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นใหม่นะขอให้ทำงาน ไปในทางที่สุจริต เงินน้อยเงินมากไม่เป็นไรแล้วยิ่งคนที่คิดมากแล้วก็จะเป็นโรคซึมเศร้าในปัจจุบันนี้ ก็มีหลายคนนะคะ บางคนพูดเข้ามาหลังไมค์บอกว่าไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้นะอยากจะตายไปซะนะอยากจะตายไปให้แล้วไม่อยากจะอยู่บนโลกใบนี้ ครูก็อยากจะบอกว่ายังมีหลายคนนะคะที่จะเสียใจในการจากไปของเรานะเราจะใจร้ายทำให้คนที่รักเรานั้นเขาเสียใจ กันเลยเหรออย่าลืมว่าคนเราเกิดมาแต่ละทีนั้นเกิดมายากนะคะขอมีกำลังใจสู้ๆนะทุกคนนะ เอาละนะนี่ได้ของมาแล้วเนี่ย นะครูก็มาซื้อ ออกจากบ้านมาก็มาซื้อของที่ตลาดนะ เมื่อก่อนนี่ ไม่กล้าออกมาซื้อของที่ตลาดเลยนะคะ กลัวเอารถ <laughs> กำลังจะออก จะออกไปไหนมาไหนนี่ก็กลัวนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วนะ อยากจะออกก็ออกนะคะ แต่เราก็ต้องมีมาตรการระมัดระวังนะ ขอเพียงอย่าท้อนะคะ อย่าท้อถอยนะ ใครที่คิดว่าตัวเองหมดค่าหมดความหวัง ยังมีอีกหลายคนนะคะ ที่เป็นเหมือนเรานะ ไม่ใช่มีเราคนเดียวนะ บนโลกใบนี้เราก็ไม่ใช่มีประเทศไทยประเทศเดียว หลายประเทศทั่วโลกพบปัญหานี้กันทั้งนั้นเลยนะทำไมเราต้องท้อถอยด้วยนะคะ ขอให้มีกำลังใจสู้ๆค่ะ แล้วเราก็จะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน ถ้าใครรู้ตัวว่าเป็นโรคซึมเศร้า ปรับใจสมัยนะไปออกกำลังกายนะคะ ในพื้นที่ที่บ้านของเรามีนั่นแหละ เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ออกกำลังกายมีหลายวิธีไม่ต้องไปหาพื้นที่ที่มันกว้างๆอะไรหรอกนะ อย่าลืมว่าทุกคนบนโลกใบนี้นะ ต่างคนต่างก็ต้องดิ้นรนกันไม่ใช่เพียงแค่เราคนเดียวที่ดิ้นรนเท่านั้น สักวันชัยชนะต้องเป็นของเรา เขาบอกว่าโควิดเนี่ยจะอยู่กับเราไปอีกถึงปี 65 นะคะ ปี 66นั่นแหละกว่าจะซาเขาว่าอย่างนั้น แต่เราก็ไม่รู้นะคะมันเป็นเหตุการณ์วันข้างหน้า เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะแล้วก็ปรับตัวอยู่กับมันให้ได้ด้วยเอาเป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะสู้ๆนะ อย่าคิดทำร้ายตัวเองนะคะ อย่าลืมนะ คนที่รักรอเราอยู่นะ ที่บ้านพ่อแม่พี่น้องนะ สามีภรรยาลูกเต้าอะไรนั้นจะทำร้ายร่างกายนะให้คิดถึงคนที่เขารักเราด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามหลักพุทธศาสนาใครที่คิดทำร้ายนะคะฆ่าตัวเองตายเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทำบาปขั้นสูงสุดทีเดียวนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วกลับมาพบกับครูออนได้ใหม่นะ สวัสดีค่ะ